แน่นอนนะดีใจมากนะครับ ผมไม่คิดว่าทุกคนจะมากันเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็เราจะพยายามเล่นเพลงให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับ อันนี้คือมาจาก United States นะครับ สหรัฐอเมริกาหรือเปล่าครับ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณดูไงนะ
หรือเขาแค่ชูธงเฉยๆ
ออสเตรเลีย
Australia
Yeah
What town you from มา มาคนไทยค่ะ เอ้า แล้วจะทูชูธงออสเตรเลียทำไม นี่ผมเตรียมจะให้ล่ามภาษานี่
เออ Hello
เรียนแล้วนะ
Hello
อย่างอย่างไอ้นี่ภาษาอังกฤษนี่ใช้ได้
โอ้ใช้ได้เลย
เก่งมาก งั้นเพลงต่อไปถ้าจะเล่นด้วยกันนะครับ
เอ๊ะเอ๋
ยังไหวกันอยู่นะทุกคนยังไหวกันอยู่นะ
อะไรครับเนี่ย
ผมจะเล่นให้ได้มากที่สุด และผมจะเสียสละการพูดของผมลดลงนะครับ เพราะนั้นพวกคุณพร้อมหรือยัง กติกาอยู่ผมง่ายมากนะครับร้องได้ร้องตาม
ยังไงครับ
ถ้าร้องไม่ได้
พยายามฮะ
พยายามนะครับ เรากระเสือกกระสนร่วมกันนะครับ เราจะไปด้วยกันประมาณนี้แหละ ผมสัมผัสได้เลยว่าตอนนี้ด้านหลังเนี่ย เหมือนท้อในความสูงของตัวเองนะครับ แต่ผมจะบอกว่าผมผมเห็นพวกคุณนะ แล้วผมก็ได้ยินจากทุกฝั่งนะครับ เพราะนั้นส่งสิ่งนี้มาสิ่งนี้มาเดี๋ยวผมจะพยายามเดินเท่าที่ผมเดินได้ เมื่อกี้ผมลองเดินแล้วไม่ได้ยินดนตรีเลยนะครับ พอเดินไปสุดนั้นนะครับ
ครับ
เอาเป็นว่าพวกคุณร้องนำมาแล้วกันนะครับถ้างั้นผมวอร์มเลยนะร้องด้วยกันกับผมหน่อยเพลงนี้มาได้ออสเตรเลียพูดไทยได้ค่ะ มาด้วยกันทุกคน
มองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหมปล่อยให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอปล่อยให้ใจของเธอได้ลืมได้ไหมให้เรื่องราววันนั้นที่มันทำร้าย
ขอให้ฉันได้ลองนั้นได้ไหมใช้หัวใจของฉันเยียวยาให้เธอ
มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขาจะทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉันได้ไหมอยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจไม่ต้องลวงหน้าเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอสักครั้งและรู้ไว้ว่า
ที่ยังข้างเธอ
จะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ ผ่านไปเพียงครั้งแรกที่เธอมองฉัน แต่เธอรู้ไหมไม่มีสักวัน
อย่าเสียอย่าเสียสมาธิ
เคยมองมาที่เธอ no อยากเป็นคนที่ยืนข้างๆเสมอ
นึกว่าโดนยิงนะเมื่อกี้
จะเป็นคนที่เธอหันมาก็เจอ มีอะไรให้เธอพิงเมื่อเธอต้องการ
ตาคุณ
โปรดจงเชื่อฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่าง
มองฉันที่หัวใจ ลองรักด้วยหัวใจ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่า
ที่อยู่ข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ
ไม่มีวันทำเธอ เสียใจ
ท่อนต่อไปนี่คือท่อนของพวกคุณเองมันจะขึ้นอยู่กับคุณเลย
อยากให้เธอลองรัก มองฉันที่หัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอ รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้ง ไม่มีวันทำเธอ เสียใจ คนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอ ไม่มีวันทำเธอ เสียใจ
ขอบคุณมาก